คราวที่แล้วได้พูดถึง บุคคลประเภทที่ ศาสดา บอกเปิดเผยจำแนกแจกแจง ให้รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรสิ่งใดควรทำสิ่งใดไม่ควรทำสิ่งใดทำแล้วมีโทษสิ่งใดทำแล้วเกิดประโยชน์สุขกับตัวเองตลอดกาลนาน แต่บุคคลประเภทนี้ก็ไม่รู้ไม่เห็น ศาสดาก็ไม่ทำอะไรไม่ได้กับบุคคลประเภทนี้ ทีนี้เราก็เลยอยากจะ ศาสดาก็ให้มาประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ หลายๆคนก็มีทรัพย์สมบัติมาก แต่บางครั้งบางคราว ก็ใช้ทรัพย์สมบัติ สร้างประโยชน์สุขให้กับตัวเองในทางที่จะทำให้ตัวเอง ต้องมีความเดือดร้อนต่อไปในภายภาคหน้าในสัมปรายะ บางคนมีเยอะแต่ก็ไม่เคยจำแนกแจกจานไม่เคยคิดจะแบ่งปัน อาจจะคิดว่าเราเป็นผู้หาทรัพย์มาเราจะแบ่งปันไปทำไมตามภาษาคนตนี เราหามาเหนื่อย ถ้าเราให้ไปไอ้คนที่ให้ไปแล้วมันไม่ได้หาไม่ได้มาช่วยเราหลายๆคนมันอาจจะคิดอย่างนี้แล้วก็คงจะเยอะด้วย ก็เลยไม่ค่อยจะแบ่งปันโภคทรัพย์ที่ตนเองหามาได้นะ เพราะไปคิดว่าตัวเองเหนื่อยแล้ว ไม่ หาเอาเองบ้างสิอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่คิดที่จะแบ่งปันนะโภคทรัพย์ให้กับ ใครๆ แต่เขาก็หารู้ไม่ว่า โภคทรัพย์ที่เราได้มาเนี่ย บางครั้งบางคราว ถึงเราจะได้มาด้วยความเหน็ดเหนื่อยหรืออย่างไรหรือด้วยความยากลำบากหรืออย่างไรก็แล้วแต่ ทรัพย์สมบัติที่มันมีอยู่ใน ที่เรามีอยู่เนี่ยบางครั้งบางคราวนะ เขาก็ไม่รู้ ว่า มันเป็นเพราะเหตุแห่งการที่เขาเคยกระทำไว้ในกาลก่อน เรียกว่าผลแห่งกรรม กรรมในการให้ทานนั่นเอง พอมาในชาตินี้ มีกินอยู่สุขสบาย ก็เลยลืม หรือคืออาจจะไม่รู้ ว่าตัว ที่ตัวเองได้มีโภคทรัพย์เพิ่มพูนมากขึ้นมากขึ้น เป็นเพราะผลแห่งกรรมแห่งการให้ทานไว้เมื่อกาลก่อน ศาสดาเลยบอกว่า บอกภิกขุทั้งหลายถ้าสัตว์ทั้งหลายพึงรู้ผลแห่งการจำแนกทานเหมือนอย่างที่เรารู้ไซ หากสัตว์เหล่านั้นยังไม่ได้ให้ทานเสียก่อนก็จะไม่พึงบริโภค อนึ่งมลทินคือความตระหนี่จะไม่พึงครอบงำจิตของสัตว์เหล่านั้น แม้คำข้าวคือก้อนข้าวของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจะพึงเหลืออยู่คำสุดท้ายก็ตาม ถ้าปฏิคาหกของพวกเขายังมีอยู่ หากสัตว์เหล่านั้นยังไม่ได้แบ่งคำข้าวคำสุดท้ายแม้นั้น ก็จะไม่บริโภค ภิกขุทั้งหลายแต่เพราะสัตว์ทั้งหลายไม่รู้ผลแห่งการจำแนกทานเหมือนอย่างที่เรารู้ ฉะนั้นสัตว์เหล่านั้นจึงไม่ได้ให้ทานก่อนบริโภค อันหนึ่งมลทินคือความตระหนี่จึงยังครอบงำจิตของสัตว์เหล่านั้น ถ้าว่าสัตว์ทั้งหลายพึงรู้ผลแห่งการจำแนกทานเหมือนอย่างที่เรากล่าวไว้แล้ว โดยวิธีที่ผลนั้นเป็นผลใหญ่ไซ สัตว์ทั้งหลายพึงกำจัดความตระหนี่อันเป็นมลทินเสียแล้ว มีใจผ่องใส พึงให้ทานในเขตที่ให้แล้วมีผลมาก คือในอริยบุคคลทั้งหลายตามกาลอันสมควร อันหนึ่งทายกเป็นอันมากครั้นให้ข้าวเป็นทักขิณา ในทักขิเนยะบุคคลทั้งหลายแล้วเมื่อจุติจากความเป็นมนุษย์นี้แล้วย่อมไปสู่สวรรค์ ทายกเหล่านั้นผู้ใคร่กาม ไม่มีความตระหนี่ไปสู่สวรรค์แล้วบันเทิงอยู่ในสวรรค์นั้น เสวยอยู่ซึ่งผลแห่งการจำแนกทาน เพราะเขาไม่รู้แห่งการจำแนกทานว่าการให้ทานเนี่ยมันมีผลนะการให้เนี่ยทานหรือการให้เนี่ยมันมีผล ผลที่จะให้ตัวเองเนี่ย ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ก็ได้ เป็นทางแห่งการนำเราไปสู่สุคติโลกสวรรค์ เป็นทางเป็นเหตุให้เกิดทรัพย์ด้วย การให้ทาน คนก็เลย มุ่ง หาทรัพย์สมบัติเพื่อมาอะไรบำรุงสุขให้กับตน ทีนี้บำรุงสุขเนี่ยมันก็ต้องบำรุงในทางที่ถูกต้อง ทางที่ถูกต้องนี่ควรทำตามใครถ้าทำตามพระศาสดานี่แหละพระศาสดาเป็นผู้รู้ ว่า ใช้ทรัพย์อย่างไรให้เกิดความสุขแก่ตนเองอย่างถูกต้องด้วย การใช้ทรัพย์อย่างไม่ถูกต้องแม้จะมีความสุขในปัจจุบันแต่ก็จะมีทุกข์ต่อไปในสัมปรายะ ในการเบื้องหน้า บางคนก็เอาไปเล่น การพนันบ้างหมดเนื้อหมดตัวก็มี นั่นเป็นความทุกข์ที่เห็นได้เอง เอาไปดื่มสุราไปเที่ยวตามตอกซอกซอย ตามอะไร ไปเที่ยวในที่อันไม่สมควรไปใช้จ่ายในหาความสุขในทางที่ไม่สมควรไม่เหมาะไม่สมไม่ควร มันมีความสุขในปัจจุบันก็จริงเพราะเหตุแห่งกามคุณห้าที่เราซื้อมาด้วยทรัพย์ แต่ว่ามันจะมีผลต่อไปในภายภาคหน้านี่ซึ่งเขาไม่รู้ จะมองแต่ผลของปัจจุบันก็คือ ความสุขที่ตัวเองจะเกิดขึ้นใน ที่มาบำรุงบำเรอตน ในปัจจุบันเท่านั้น แต่หารู้ไหมว่าการที่เขาประพฤติทุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เอามาบำรุงบำเรอตน ให้เกิดความสุขจากการประพฤติทุจริตเหล่านี้จากการประพฤติที่ไม่สมควรเหล่านี้ จะนำเขาไปสู่สัมปรายะอันเป็นทุกข์มีทุกข์เป็นวิบากต่อไปในภายภาคหน้า ศาสดาเมื่อบอกว่าเมื่อได้ทรัพย์มาแล้วทำอย่างไร หนึ่งบอกว่ากามโภคีในโลกนี้เมื่อได้ทรัพย์มาแล้วทำอย่างไรทำตนเองให้เป็นสุขให้อิ่มหนำ เลี้ยงบิดามารดาให้เป็นสุขให้อิ่มหนำเลี้ยงดูบุตรภรรยาทาสกรรมกรนะ คนใช้คนงานเนี่ยให้เป็นสุขให้อิ่มหนำบริหารให้อยู่ด้วยกันอย่างเป็นสุขอย่างถูกต้อง เลี้ยงมิตรอมาตย์ดูแลมิตรอมาตย์อมาตย์ก็คือคนสนิทเนี่ยเพื่อนสนิทเราเนี่ย มิตรอมาตย์ญาติสาโรหิตให้เป็นสุขให้อิ่มหนำบริหารให้อยู่อย่างเป็นสุขโดยถูกต้อง นะ แล้วมีปกติอะไรมีปกติไม่เพลิดเพลินไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลง นะ ในกามคุณห้าที่ได้มานั้น มีปกติเห็นโทษเห็นเป็นภัยในกามคุณห้ามีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกจากกามคุณห้าเหล่านั้น ถ้าเราได้ทรัพย์มาแล้วเราทำอย่างเงี้ยบริหารทรัพย์อย่างเงี้ย <coughs> ศาสดาบอกว่านี้เป็นกามโภคีคือบุคคลหัสถ์ผู้ยังบริโภคกามคุณห้าอยู่ เป็นกามโภคีชั้นเลิศชั้นประเสริฐชั้นหัวหน้าชั้นสูงสุดชั้นบวรกว่ากามโภคีทั้งหลาย นี่ก็คือการใช้จ่ายทรัพย์อย่างถูกต้อง ถามว่าเราไปซื้อความสุขด้วยทรัพย์ที่เราหามาได้เนี่ย ได้ไหมได้ มันเราก็ต้องหาความสุขอยู่แล้วเพราะการได้ทรัพย์มาแล้วก็เพื่อหาความสุขให้กับตนเองอยู่แล้วกับครอบครัว แต่ว่า ควรจะมองเห็นโทษด้วยมองเห็นโทษในกามคุณห้าไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลง เห็นโทษของมันโทษของมันก็คืออะไร มันมีความแตกสลายเสื่อมไปได้ ถ้าเรามองมัวเมาอยู่เมื่อสิ่งเหล่านี้มันแปรปรวนเป็นอย่างอื่นไปหรือมีเหตุให้อันตรธานไป เราก็จะเข้าไปสู่ความโศกความเศร้า ความทุกข์กายความทุกข์ใจและความคับแค้นใจในที่สุด ดีไม่ดีเมื่อสิ่งเหล่านี้มันแปรปรวนไปตามธรรมดาของมันตามธรรมดาของโลก อยากจะได้มันกลับคืนมาก็ไปทำทุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เพื่อให้ได้สิ่งเหล่านี้กลับคืนมาเพราะมองไม่เห็นโทษมองไม่เห็นความเป็นจริงของโลก ว่ามันมีเป็นอย่างนี้เป็นธรรมดา มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดาของโลกปกติ แต่ด้วยความที่เราไม่รู้ ซึ่งศาสดาบอกว่าศาสดาเปิดเผยจำแนกแจกแจง เปรียบเหมือนการหงายของที่คว่ำอยู่อย่างนี้ บุคคลใดไม่รู้ไม่เห็นเป็นคนบอดไร้จักขุไม่รู้ไม่เห็นศาสดาจะทำอะไรได้ ศาสดาได้เปิดเผยไว้แล้วเราก็เข้ามา ศึกษาธรรมวินัยธรรมวินัยนี้เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ไม่ใช่เป็นไปเพื่อความอมทุกข์ ถ้าเข้ามาศึกษาแล้วจะรู้ว่าเราอยู่ในเพศของคฤหัสถ์เราก็สามารถสร้างความสุขโดยถูกต้องโดยเป็นธรรมเกิดขึ้นมาโดยธรรมได้ เราอยู่โดยธรรม และเราก็สามารถมีความสุข ในการบริโภคกามคุณห้าได้ไม่ใช่บริโภคไม่ได้ก็ยังบริโภคได้อยู่ เพราะฉะนั้นใครที่มีทรัพย์ ก็ จำแนกแจกจ่ายให้ทานบ้าง การให้ทานของศาสดาก็เพื่อละอะไรละความตระหนี่อันเป็นมลทินในใจนั่นเอง นะ อย่างพระสูตรที่จะเอามาพูดให้วันนี้ เอามาบอกให้วันนี้ ศาสดาก็บอกว่าศาสดาเนี่ยเกิดมาเป็นเจ้าจักรพรรดิเนี่ยมีทรัพย์สมบัติมาก มีทรัพย์สมบัติมากเลย ในสมัยที่พระองค์เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ แล้วก็บอกภิกขุที่เข้ามาถามว่า แล้วบัดเนี้ย ทรัพย์สมบัติเหล่านั้นเนี่ย มันแปรปรวนไปหมดแล้วมันหายไปหมดแล้วมันไม่อยู่แล้ว พอแล้วที่จะเบื่อหน่ายคลายกำหนัด ในสิ่งเหล่านี้ อันนี้เดี๋ยวก็เอาไปเป็นหลักทำชีวิตในการพิจารณาในการใช้จ่ายทรัพย์ ในการใช้ชีวิตอยู่กับกามคุณห้าในการใช้ชีวิตอยู่กับ ทรัพย์สมบัติที่เรามี ในการเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องไปมัวเมาไม่ลุ่มหลงและเราก็จะไม่ทุกข์ไปกับมันเมื่อสิ่งเหล่านี้มันต้องมีอันเป็นไปเป็นอย่างอื่นไป จะเห็นว่าคำสอนของศาสดาเนี่ยเป็นไปเพื่อความปลดทุกข์ของเรา ใครมองไม่เห็นก็ช่วยไม่ได้นะ อันนี้ก็ช่วยไม่ได้เพราะว่าศาสดาก็ขนาดศาสดาเองยังทำอะไรคนพวกนี้ไม่ได้เลย และเรา จะไปทำอะไรได้ นอกจากจะเผยแพร่คำสั่งสอนของศาสดาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยใครที่มีจักขุนะมองเห็น คุณประโยชน์เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตของตนและครอบครัวและคนที่เรารัก ก็อนุโมทนาด้วยแล้วกันถ้าเกิดใครที่เห็นประโยชน์และเอาไปใช้ เพื่อให้ชีวิตของตนเองและครอบครัวและคนที่เรารักเนี่ยเกิดประโยชน์สุขต่อไปทั้งในปัจจุบันและในสัมปรายะ ต่อไปตั้งใจฟังพุทธวจนะธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ จากพระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับหลวงเล่มที่17หน้าที่136ข้อที่247ถึง248ว่าด้วยความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของขันธ์ห้า พระนครสาวัตถี ครั้งนั้นแลภิกขุรูปหนึ่งเข้าไปเฝ้าพระศาสดาถึงที่ประทับ ครั้นแล้วได้กราบทูลพระศาสดาว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญรูปอะไรอะไร ที่เที่ยงยั่งยืนมั่นคง ไม่มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาจักคงเที่ยงอยู่เสมออย่างนั้นมีอยู่หรือหนอแล เวทนาอะไรอะไรสัญญาอะไรอะไรสังขารอะไรอะไรวิญญาณอะไรอะไรที่เที่ยงยั่งยืนมั่นคง ไม่มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาจักคงเที่ยงอยู่เสมออย่างนั้นมีอยู่หรือหนอแล พระศาสดาตรัสว่าภิกขุ รูปอะไรอะไรที่เที่ยงยั่งยืนมั่นคงไม่มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา จักคงเที่ยงอยู่เสมออย่างนั้นไม่มีเลย เวทนาอะไรอะไรสัญญาอะไรอะไรสังขารอะไรอะไรวิญญาณอะไรอะไรที่เที่ยงยั่งยืนมั่นคงไม่มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาจักคงเที่ยงอยู่เสมออย่างนั้นไม่มีเลย ครั้งนั้นแล พระศาสดาทรงหยิบก้อนโคมัยเล็กๆ โคมัยก็คือขี้วัวนั่นแหละพูดกันง่ายๆซะ จะได้เข้าใจ ก้อนโคมัยเล็กๆแล้วได้ตรัสกับภิกขุนั้นว่า ภิกขุการได้อัตภาพแม้เพียงแม้ประมาณเท่านี้แลเที่ยงยั่งยืนมั่นคง ไม่มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาจักคงเที่ยงอยู่เสมออย่างนั้นไม่มี ถ้าแม้การได้อัตภาพประมาณเท่านี้จักได้เป็นสภาพที่เที่ยงยั่งยืนมั่นคงไม่มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาแล้วไซการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบนี้ก็จะไม่พึงปรากฏ ก็เพราะเหตุที่การได้อัตภาพมีประมาณเท่านี้เที่ยงยั่งยืนมั่นคง ไม่มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาไม่มีฉะนั้นการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์เพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบจึงปรากฏ มันไม่มีอะไรเลยที่มันจะเที่ยงแท้ยั่งยืนแม้แต่เล็กๆน้อยๆมันแตกสลายหมดถ้ามันมีการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ ก็คงมีขึ้นมาไม่ได้ การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์หรืออริยมรรคมีองค์8อยู่ประพฤติเพื่ออะไรเพื่อที่จะพ้นไปจากทุกข์นั่นเองนะพ้นไปจากทุกข์นะทุกขัง ทุกอริยสัจ ความโศกความเศร้าความล่ำไรลำพันธ์ความทุกข์กายความทุกข์ใจความคับแค้นใจ ให้พ้นไปจากความเกิดนะเพื่อมันเกิดมันก็มีชาราและมรณะตามมา การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ก็เพื่อให้พ้นจากสิ่งเหล่านี้แหละ ถ้ามันมีอัตภาพที่ทำให้เราเนี่ยทั้งเที่ยงยั่งยืนนะเมื่อ มันไม่มีเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมาประพฤติพรหมจรรย์เพื่อให้ออกจากนี้ ถ้าสิ่งที่เที่ยงแท้ยั่งยืนแม้การได้อัตภาพแม้เพียงเล็กน้อยมันเที่ยงแท้ยั่งยืน ถ้ามันมี <coughs> การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์มันก็มีขึ้นมาไม่ได้ เพราะอะไรถ้าเกิดมันมีความสุขขึ้นมาสุขนั้นก็ต้องยั่งยืนด้วยถูกไหม แต่เพราะมันไม่มีไง ความสุขที่ยั่งยืนมันก็เลยไม่มีความสุขที่มันเที่ยงไม่มีเดี๋ยวมันก็แตกสลายสุขเวทนา นะ ภิกขุเรื่องเคยมีมาแล้ว เราได้เป็นขัตติยราชได้รับมูลธาภิเษกเรานั้นมีนคร 84,000 นคร มีกุสาวดีราชธานีเป็นประมุข มีปราสาท 84,000 มีปราสาท มีธรรมปราสาทเป็นประมุข มีเรือนยอด 84,000 มีเรือนยอดมหาพายุหะเป็นประมุข มีบัลลังก์ 80,000 84,000 ทำด้วยงาทำด้วยแก่นจันแดงทำด้วยทองแดงทำด้วยทองทำด้วยรูปิยะ ลาดด้วยผ้าโกเชา มีขนยาวเกิน4 องคุลีลาดด้วยผ้ากำผลขาว ทำด้วยขนแกะ มีขนทั้งสองข้างลาดด้วยเครื่องลาดทำด้วยขนแกะมีดอกทึบ มีเครื่องลาดอย่างดีทำด้วยหนังชมด มีเพดานแดงมีหมอนข้างสีแดงมีช้าง 84,000 เชือกมีเครื่องประดับทำด้วยทองมีธงทำด้วยทองปกปิดด้วยข่ายทองมีพญาช้างชื่ออุโบสถเป็นประมุข มีม้า 84,000 ตัวมีเครื่องประดับทำด้วยทองปกปิดด้วยข่ายทองมีวราหก อัศวราชเป็นประมุข มีรถ 84,000 คันมีเครื่องประดับทำด้วยทองมีธงทำด้วยทองปกปิดด้วยข่ายทองมีเวชยันตราชรถเป็นประมุข มีแก้ว 84,000 ดวง มีแก้วมณีเป็นประมุขมีแก้วมณีเป็นประมุข มีหญิง 84,000 มีนางภัททาเทวี เป็นประมุข มีกษัตริย์ 84,000 เป็นเหล่าอนุยนคือติดตาม มีปรินายกรัฐ เป็นประมุขปรินายกแก้ว มีแม่โค 84,000 ตัวผูกด้วยเชือกป่านแขวนกระดิ่งโลหะมีผ้า 84,000 โกติมีผ้าทำด้วยเปลือกไม้มีเนื้อละเอียดมีผ้าทำด้วยไหมมีเนื้อละเอียดมีผ้าทำด้วยขนสัตว์มีเนื้อละเอียดมีผ้าทำด้วยฝ้ายมีเนื้อละเอียดมีสำรับ 84,000 ซึ่งใส่อาหารที่ชนทั้งหลายเชิญไปโดยเฉพาะในเวลาเย็นในเวลาเช้า ภิกขุ <coughs> ก็บรรดามหานคร 84,000 เหล่านั้นแล นครที่เราครองในสมัยนั้นนครเดียวเท่านั้นคือกุสาวดีราชธานี บรรดาปราสาท 84,000 เหล่านั้นแลปราสาทที่เราครองในสมัยนั้นปราสาทเดียวเท่านั้นคือธรรมปราสาท บรรดาเรือนยอด 84,000 เหล่านั้นแล เรือนยอดที่เราครองในสมัยนั้นหลังเดียวเท่านั้นคือเรือนยอดมหาพยุหะ บรรดาบัลลังก์ 84,000 เหล่านั้นแลบัลลังก์ที่เราใช้ในสมัยนั้นบัลลังก์เดียวเท่านั้นคือบัลลังก์ที่ทำด้วยงา ทำด้วยแก่นจันแดงทำด้วยทองหรือทำด้วยรูปิยะ บรรดาช้าง 84,000 เชือกเหล่านั้นแลช้างที่เราทรงในสมัยนั้นเชือกเดียวเท่านั้นคือพญาช้างชื่ออุโบสถ บรรดาม้า 84,000 ตัวเหล่านั้นแลม้าที่เราทรงสมัยนั้น หนึ่งม้าเท่านั้นคือวราหกอัศวราช บรรดารถ 84,000 เหล่านั้นแล รถที่เราทรงในสมัยนั้นคันเดียวเท่านั้นคือ รถ เวชยันตะ รถเวชยันตะ บรรดาหญิง 84,000 เหล่านั้นแลหญิงที่เรายกย่องในสมัยนั้นคนเดียวเท่านั้นคือ นางกษัตริย์หรือหญิงที่มีกำเนิดจากกษัตริย์และพราหมณ์ บรรดาผ้า 84,000 โกติเหล่านั้นแลผ้าที่เรานุ่งในสมัยนั้นคู่เดียวเท่านั้นคือผ้าทำด้วยเปลือกไม้มีเนื้อละเอียดผ้าทำด้วยไหมมีเนื้อละเอียดผ้ากำพลมีเนื้อละเอียดหรือผ้าที่ทำด้วยฝ้ายมีเนื้อละเอียด บรรดาสำรับ 84,000 สำรับซึ่งใส่ข้าวสุกที่หุงจากข้าวสาร1 ทนานเป็นอย่างยิ่ง และแกงกับอันพอเหมาะแก่ข้าวนั้นที่เราบริโภคสำรับเดียวเท่านั้น ภิกขุสังหลายทั้งปวงเป็นอดีต ภิกขุสังขารทั้งปวงนั้นเป็นอดีตดับไปแล้วแปรปรวนไปแล้วด้วยประการดังนี้แล สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอย่างนี้แลสังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนอย่างนี้แลสังขารทั้งหลายทั้งปวงเว้นจากลมอัสสาสะอย่างนี้แล ก็ลักษณะอันไม่เที่ยงนี้ควรทีเดียวเพื่อจะเบื่อหน่ายควรเพื่อจะคลายกำหนัดควรเพื่อจะพ้นไปเพียงไรในสังขารทั้งปวง เห็นไหม ให้รู้ว่า จะมีปราสาทมหาปราสาทหรือใครจะมีบ้านหลายหลังก็แล้วแต่เวลาอยู่ก็อยู่ได้แค่ทีละหลังถูกไหมคงไม่มีใครแยกร่างไปอยู่ทั้ง10 หลังสมมติมี10 หลังจะแยกร่างไปอยู่ทั้ง10 หลังได้ไหมไม่ได้ พักก็พักเข้าไปพักได้ทีละหลังทีละหลังทีละหลัง ผ้าแม้จะมีเยอะก็นุ่งห่มได้ทีละผืน คงไม่มีใครบ้าเอาผ้าหลายๆผืนเป็น10-20 ผืนที่มีอยู่มาห่มทีตัวทีเดียวหรอกเนาะ คงไม่มีเนาะ ข้าวที่เรามีเนี่ยเต็มโต๊ะไปเลยแต่พอผลสุดท้ายก็กินได้แค่ขย่อมเดียวเอง เรียงไปเลย100 โต๊ะแต่ก็กินได้แค่ โต๊ะเดียว มีภรรยาหลายคนก็อยู่กับภรรยาได้แค่ครั้งเดียวคนเดียวนะคงไม่มีใครแยกร่างได้ ศาสดาก็บอกว่าเนี่ย ที่ศาสดาเนี่ย นะ มีทรัพย์สมบัติมากขนาดนี้ตอนที่เป็นเจ้าจักรพรรดินี่คือลักษณะของพระเจ้าจักรพรรดิพระองค์ไม่ได้บอกหรอกว่าพระองค์เป็นเจ้าจักรพรรดิหรือเปล่าแต่ว่าการที่พระองค์มีอุโบสถ ช้างชื่ออุโบสถเนี่ยจะเป็นช้างสำหรับเจ้าจักรพรรดิเท่านั้น นะมีฤทธิ์เหาะได้ด้วยนะม้าอัศวราชวราหกก็เหมือนกัน นะ ผลสุดท้ายศาสดาก็บอกว่าสิ่งที่พระองค์เคยมีเนี่ยบัดนี้มันไปไหนมันเป็นอดีตไปแล้วมันดับไปแล้วมันหายมันแปรปรวนไปแล้ว เพียงพอแล้วที่เราจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวงเพื่อจะคลายกำหนัดเพื่อจะหลุดพ้น นะ เพราะฉะนั้นศาสดาถึงบอกว่านะ ถ้าเกิดสัตว์ทั้งหลายพึงรู้ผลแห่งการจำแนกทานเหมือนอย่างที่พระองค์รู้เนี่ยสัตว์ทั้งหลายก็จะไม่บริโภคก่อนที่จะให้ทาน นะก็คงไม่มีความตระหนี่ ใครที่มีทรัพย์สมบัติมากก็ให้รู้ว่าต่อไปเราเนี่ยต้องพลัดพรากจากมันแน่นอนและมันก็ต้องแปรปรวนไป การหาความสุขในกามคุณห้าก็ควรหาในทางที่ถูกต้อง สร้างความสุขให้กับเราทั้งในปัจจุบันและในสัมปรายภพเราก็จะมีความสุขด้วยนะมีการจำหน่ายจ่ายแจก จำหน่ายจ่ายแจกทรัพย์โภคสมบัติเนี่ย ให้บุคคลอื่นบ้าง เพื่อละอะไรละความตระหนี่อันเป็นมลทินในใจเรา <coughs> เราใช้คนเดียวเราไม่หมดหรอก ยิ่งเราโลภมากนะอย่างบางคนโลภมากโกงเขาอะไรพวกนี้ ได้มาเป็นพันๆล้านหมื่นๆล้านผลสุดท้ายตัวเองก็ต้องตายอยู่ดีแล้วตายแล้วไปไหนก็ไปสู่คติที่ตนเองเคยกระทำไว้ในยามที่ตัวเองมีชีวิต ไปโกงเขามา ผลสุดท้าย เมื่อแตกขันดับไปก็ต้องไปสู่อบายทุคติวินิบาตนรก ซึ่งมันก็จะได้รับทุกข์ อย่างแสนสาหัสศาสดาบอกว่าไม่เห็นการจองจำอะไรที่มันจะเจ็บปวดทารุณแบบ เหมือนการ ถูกจองจำอยู่ในนรกเลย เพราะฉะนั้น เราก็หาความสุขในโภคทรัพย์ของเราไปเที่ยวถ้าจะไปเที่ยวก็ไปเที่ยวในที่อันสมควร นะ ไปเที่ยวที่ ไม่นำเราไปสู่อบายภูมิ เรียกว่าพวกอบายมุขทั้งหลายนี่แหละ ไปเที่ยวได้ไปเที่ยวต่างประเทศมีเงินก็ไปพาไปเปิดหูเปิดตาเที่ยวต่างประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่ตามฐานะของตนที่สามารถจะทำได้อย่างเงี้ย แต่ก็ให้รู้อะไร มีปกติเห็นเป็นภัยในโทษเหล่านี้อย่างที่กล่าวมาแล้วว่ามันแปรปรวนไปได้ นะ มองเห็นเป็นภัยในโทษทั้งหลายมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกและบริโภคกามคุณห้านั้น มีการจำแนกมีการจำหน่ายจ่ายแจกจำแนกทานบ้าง ละความตระหนี่อันเป็นมลทินเสีย วันนี้ก็น่าจะพอสมควรแก่เวลาก็คงจะได้ประโยชน์กันไปนะ เดี๋ยวพี่ขู่จะได้ไปตักอาหารเอวัง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะ